สวัสดีทักทายครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับเนาะ นี่ครับฝนตกนะพี่น้องเนาะ กับพามาชมครับ ดอกเข็มนะ นี่ครับผมดอกเข็มดอกเข็มครับพี่น้อง สวยงามนะดอกเข็ม ดอกเข็มสีแดงอะอัน ดอกเข็มอันนี้ผม ตัดกิ่งครับมาปักชำไว้นะ กระโดนได้หลายปีแล้วครับรู้สึกว่าดอกงามนะ ดอกจะสวยงามเลยนะปัจจุบันนี้นะ แห่งมือนี้อู้ได้ฝนแล้วครับ ปลูกไว้นะหลายๆหลายๆต้นนะ ปลูกพืชพันธุ์ไว้หลายๆต้นน้ำกันนะปลูกซุ้มกันร่วมกันไว้นะ ก็จะออกมาเป็นนี่ครับแต่ว่ามื้อนี้เอามาให้ดูครับให้ชมดอกเข็ม ดอกเข็มสี เขาเอิ้นอย่างไรสีแดงอมชมพูมันสียังงามนะพี่น้อง นี่ครับสั่งก่อนเอากิ่งมาน้อยๆครับกิ่งมาปักไว้ตรงนี้ เห็นไหมครับเอากิ่งมาปักไว้ บาดนี้เขาก็แตก ยอดแตกนอขึ้นโอ้งามเด้อ งามตัวละนะครับเนาะนี่ กับดอกเข็มครับ อย่างสวยงามเป็นหูเป็นดอกเป็นช่อเป็นพุ่ม บักยังไงเลยนะครับ งามแท้งามว่าพี่น้องปุ่นนะฮะ ครับ เป็นดอก ออกกิ่งออกก้านมานะฮะอย่างสวยผุนอีก อันนี้ต้นเดียวกิ่งเดียวนะครับ ปุ่นนะฮะ เห็นไหมครับบื้อ ขึ้นมานะฮะ นี่เดี๋ยวสั่งก่อนกับหน้าฝนครับก็จะเอาเน็บไว้อีกคือเก่าครับ ถ้าได้เป็นหน้าฝนก็จะตัดแล้วก็เน็บครับพี่น้อง ก็ดอกเข็มนี่ก็เป็นดอกไม้มงคลนะ เมื่อแต่ก่อนนะฮะตอนไหว้ครูนะพิธีไหว้ครูเพิ่นก็ ให้ใส่ดอกเข็มเนาะดอกเข็มนี่ไปใส่พานไหว้ครูนำก็ประมาณนี้เพิ่นว่าจะได้ เฉลียวฉลาดหลักแหลมนะสำหรับดอกเข็ม สวยครับเป็นช่อออกมาจะสวยงามทีเดียวนะ คันมันอ่านั่นหลายๆดอกนี่คือที่งามนะพี่น้องเนาะเป็นต้นหลายๆต้นเนี่ยอันนี้ของสังกรก็มีอยู่แค่ต้นเดียวครับ สำหรับ สังกรเนาะบ้านสวนเลี่ยมพระเชือกถักนะพี่น้อง หรือว่าสุภกรเลี่ยมพระถักเชือกศิลป์ครับ สองช่องทางเด้อพี่น้องนะ พากันให้พี่น้องมาชมครับ ดอกเข็มสวยงามเลยทีเดียวนะ ดอกไม้ ซึ่งก่อนมาปลูกดอกไม้ครับ มันสวยแจ่มสวยงามนะ พี่น้องได้รับชมกันเบิ่งนะโอ้งามอีหลีนะ งามบ่ครับพี่น้อง ก็เบิ่งแล้วก็สบายตานะอ่ะพี่น้องกันผู้ใดชื่นชอบจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ ในช่อง บ้านสวนเลี่ยมพระเชือกถักนั่นเด้อพี่น้องเด้อ ทำเลี่ยมพระด้วยครับทำเกษตรผสมผสานด้วยครับไม่ผลไม่ประดับ ไม่ดอกน้ำนะฮะก็เฮ็ดไปครับตาม วิถีชีวิตครับบ้านๆเฮานี่ครับมาฝากไว้ครับผมสวัสดีครับ